เฟสสองผู้สูงอายุ หกสิบ ปีได้เมื่อไหร่ จริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องเข้ามาในที่ประชุมครม.มีข้อสังเกตบางอย่างครับช้าสัปดาห์หนึ่งแต่ชัวร์ และกำหนดการในปีหน้าก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่น่าจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เฟสสองมาแน่แต่ขอปรับอะไรอีกนิดๆหน่อยๆครับ
ข่าวดีสำหรับพี่น้องคนไทยซึ่งกำลังรอเงินหมื่นล็อตที่สองอยู่นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศเตรียมโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทระยะที่สองรอบนี้เฉพาะผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เชื่อมั่นว่าโอนนั้นไม่มีซ้ำซ้อนอย่างแน่นอนกลุ่มเป้าหมายชัดเจนสามล้านรายครับ ท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านลวรณแสงสนิทได้เปิดเผยการเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สองสำหรับผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป หากเป็นผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านเงื่อนไขไม่มีทรัพย์สินรายได้ไม่เกินเกณฑ์รวมทั้งยังไม่ได้รับสิทธิ์จากการดูแลกลุ่มเปราะบางเฟสที่หนึ่งก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายสามล้านกว่าราย โดยประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมีจำนวน สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านคนในระยะที่สองนี้ก็ดูจะเป็นจำนวนประชาชนลงทะเบียนไว้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วดูเงื่อนไขว่าเข้าเกณฑ์โครงการที่กำหนดกี่รายโดยยืนยันว่าจะไม่มีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนแน่นอน หากเราเดินหน้าโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทระยะสองสำหรับผู้สูงอายุจะเหลือประชาชนที่ยังไม่ได้ดูแลอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคน โดยจำนวนดังกล่าวกระทรวงการคลังจะเดินหน้าตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปว่าผ่านเงื่อนไขตามกำหนดหรือไม่ สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะเป็นกลุ่มที่ดูแลในลำดับสุดท้ายหากระบบมีความพร้อมจะเปิดให้ลงทะเบียนในลำดับต่อไปในเบื้องต้นประเมินว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนหนึ่งนั้นอยู่ในกลุ่มเปราะบางซึ่งได้ดำเนินการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วก่อนหน้านี้ในขณะที่ผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกรณีที่ยังไม่ได้เข้ามาดำเนินการผูกพร้อมเพย์ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น รายหากไม่ดำเนินการภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมจะถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติ
นี้มีเรื่องของการเขย่าเกณฑ์การจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม ที่จะมีการปรับเพดานการจ่ายให้สูงขึ้นจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับเกณฑ์มานานถึง สามสิบ ปี มุมมองของคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่ มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วคนก็ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกันนะคะ
คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคุณปวีณาบอกว่าค่าครองชีพสูงขึ้นปรับขึ้นดูเหมือนว่าจะไม่เยอะหลักร้อยใช่ไหมแต่หลายคนก็บอกว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นเพิ่มรายจ่ายหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยขณะเดียวกันถ้าเราไปดูเกณฑ์เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ห หมื่นห้าพัน บาทคนที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ไม่ต้องปรับและคนอื่นก็บอกว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นฉันต้องจ่ายแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่ต้องจ่ายแบบนี้มันเหลื่อมล้ำกันหรือไม่
ค่ะ
อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยประกันสังคมเขาไม่ได้มีการปรับเกณฑ์แบบนี้เนี่ยมาร่วมสามสิบปีแล้วการที่จะเก็บเงินสมทบกองทุนเนี่ยปกติที่ผ่านมาเขาคิดอยู่ที่ร้อยละห้าของเงินเดือนนั่นหมายความว่าตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทที่ต้องจ่ายในทุกๆเดือนเนี่ยเขามีการคิดคำนวณจากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นการจ่ายแบบเหมารวมนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมเนี่ยปรับฐานเงินเดือนไปอยู่ที่ สามหมื่น บาทก็ยังจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมแบบนี้ประกันสังคมบอกมันไม่ได้แล้วส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินของประกันสังคมฉะนั้นจะต้องมีเกณฑ์ใหม่ออกมาอธิบายเกณฑ์ใหม่แบบนี้คุณผู้ชมขึ้นหน้าจอกราฟิกให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเขาจะมีการปรับขึ้นแบบขั้นบันไดสามขั้นบันไดด้วยกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณผู้ชมไม่ได้รับผลกระทบเลยครับเริ่มตั้งแต่ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ยังคง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่าเดิมแต่ถ้าคุณผู้ชมเงินเดือน สองหมื่น บาทล่ะปัจจุบันเขาเก็บเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมแต่ปีหน้าเริ่มละปรับเกณฑ์ใหม่จ่ายอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสูงสุดเขาจะเก็บคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น บาทนั่นแหละครับแต่จะไปเก็บเนี่ยอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือจะให้ค่อยๆคุณผู้ชมเนี่ยค่อยๆปรับตัวในการที่จะจ่ายไปปลายทาง หนึ่งพัน บาทแต่ไปจ่ายทีคือปี เจ็ดสิบสาม ส่วนเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาทคุณผู้ชมปีหน้าจ่าย แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเหมือนกันแต่ปลายทางเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะมีการปรับขึ้นแบบขั้นบันไดเหมือนกันปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงจะจ่ายในยอดสุทธิคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาทนะครับประกันสังคมเขายังบอกคุณผู้ชมในมาตรา สามสิบสาม ด้วยบอกว่าเกณฑ์ที่จะปรับขึ้นเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นแต่สวัสดิการก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันมาดูสวัสดิการหน่อยว่าเขาเพิ่มอะไรให้คุณผู้ชมบ้างอย่างเช่นเนี่ยครับกรณีเจ็บป่วยเนี่ยจากเดิมคุณผู้ชมจะได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเขาปรับใหม่เขาเพิ่มให้อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทในกรณีคลอดบุตรล่ะปกติแล้วเนี่ยคนที่คลอดบุตรจะได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเกณฑ์ใหม่เขาบอกว่าโอ้โหปรับขึ้นให้อีก สี่พัน นะได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่วนกรณีสุดท้ายคุณผู้ชมกรณีว่างงานน่าสนใจเหมือนกันหลายคนบอกว่ากรณีว่างงานไปรับเงินจากประกันสังคมก่อนหน้านี้เนี่ยครับได้มา เจ็ดพันห้าร้อย บาทตอนนี้เขาจะปรับเกณฑ์ใหม่เป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชมว่าเกณฑ์ใหม่ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยใครได้ใครเสียครับผมไปคุยกับนักวิชาการที่เขาทำวิจัยด้านสิทธิประกันสังคมจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเกณฑ์ใหม่ที่จะปรับขึ้นเนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทุกๆคนนั่นแหละครับเพราะว่าการไม่ได้ปรับมานานร่วม สามสิบ ปีเนี่ยทำให้ประชาชนที่เขาพึงจะได้สิทธิ์ที่ควรจะได้เนี่ยถ้าไปเทียบกับต่างประเทศกับฐานเงินเดือนของกลุ่มมาตรา สามสิบสาม ที่ปรับขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ยังเก็บเท่าเดิมมาตลอดนั่นหมายความว่าสิทธิ์ที่พึงจะได้มันยังไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับขณะเดียวกันก็แนะนำด้วยบอกว่าบอร์ดประกันสังคมก็ต้องทำประชาพิจารณ์ไปฟังความคิดเห็นของประชาชนหน่อยแล้วนำมาปรับใช้ว่าเกณฑ์ที่จะออกมาใหม่นั้นให้มันสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนที่เขาต้องจ่ายเงินให้กับประกันสังคมด้วยครับ
ส่วนที่ผมอยากย้ำคืออันเนี้ยมันก็จะแตกต่างจากเวลาเราบอกว่ารัฐบาลขึ้นภาษีเก็บภาษีเพิ่มอันเนี้ยคือการสมทบเอาใช้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับใช้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแต่ไม่ว่าจะเพิ่มหรือว่า หรือว่าไม่เพิ่มอะไรอย่างไงนะครับส่วนเนี้ย มันจะเป็นส่วนที่กลับเข้ามาสู่ผู้ประกันตนโดยตรงเลย นะครับคือฐานคำนวณสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆก็จะปรับเพิ่มแต่ว่าเราก็เข้าใจว่ามันมี มีผลกระทบเนาะเพราะฉะนั้นเฟสแรกที่ ที่จะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าร่างตัวนี้ผ่านเนาะเฟสแรกที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะต้องรอถึงประมาณปีปีเจ็ดสิบ
ถ้าเราไปเช็คกระแสในโลกออนไลน์ของผู้ประกันตนนะครับส่วนใหญ่บอกไม่เห็นด้วยเลยเพราะมองว่าค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นอยู่แล้วการปรับขึ้นแม้จะหลักร้อยบาทก็ส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็ต้องจ่ายสมทบเงินให้กับลูกจ้างเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันล่าสุดเนี่ยทำให้กองทุนประกันสังคมเลยมีการเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ผ่านออนไลน์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบห้า ธันวาคม ก่อนที่จะมีการประกาศประกาศเกณฑ์ใหม่ครับ